สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี naked สุดหล่อ CB 300R ปี 2018 เลขไมล์เพียง 18,000 โลนะครับ สภาพสวยๆ แต่งหล่อๆ เลยนะครับ รายละเอียดเป็นไงลองไปชมกันเลยครับ
วันนี้นะครับก็มี naked สุดหล่อ CB 300R ปี 2018 นะครับ สีแดงหล่อๆ แต่งสวยๆ นะครับ เข้ามาใหม่ 1 คันนะครับ ไมล์น้อยๆ เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 18,000 โลนะครับ ของแต่งก็จะมีแต่งภายนอกมาครับ นี่ครับ ปั๊มบนนะครับของ Racing Boy นะครับ คลัตช์น้ำมันนะครับของ Racing Boy นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวรถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ชุดสีสวยๆเลยครับ ลืมให้ดูครับ นี่ครับรถไม่มีล้มไม่มีชนชุดสีสวยๆเลยนะครับ ครอบถังสวยๆเลยนะครับ สีแดงสดๆนะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ ก็จะมีของแต่งนี่ครับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรครับ มือลิงดึงคลัตช์นะครับ เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับของ Racing Boy นะครับผม หมดปัญหาเรื่องสายคลัตช์ขาดนะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นคลัตช์น้ำมันเลยนะครับ แล้วก็กระปุกเบรกหลังนะครับ ปั๊มเบรกของ Racing Boy เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องก็เดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยรื้อนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ผมลองขี่ให้เรียบร้อยทุกคันนะครับ ก่อนซื้อเข้านะครับผมโช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ อันนี้เป็นยางปี 20 นะครับ น่าจะเคยเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายางปี 20 นะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับ แต่ว่าสภาพก็ตามปีนะครับ พอใช้งานได้นะครับผม นี่ครับ กาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำแต่ง ชิวหน้าแต่งนะครับ อันนี้โคมไฟหน้าติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มสี smoke มานะครับ แต่งมาค่อนข้างเท่เลยนะครับ ดุดันมากนะครับ สีดำแดงนะครับ นี่ครับ ตัวถังสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นแสงสะท้อนนะครับ นี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ มีกันล้มด้วยนะครับ กันล้มแต่ง เครื่องเดิมๆนะครับ โอเค ยางหลังนะครับ ปี 20 เหมือนกันนะครับ ดอกยังเต็มนะครับ สภาพตามปีนะครับ ปี 20 โซ่สเตอร์นะครับ ยังเหลือนะครับ พอใช้ได้อีกหลาย เป็นหลายร้อยโลหลายพันโลอยู่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นของแต่งเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ กันรอยถังนะครับ กันรอยฝาน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมด ระบบ ABS ทำงานปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับไฟท้ายใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อเดิมนะครับผ่ามาเสียงนุ่มๆนะครับไม่ดังมากนะครับดังกว่าท่อเดิมนิดหน่อยนะครับเสียงกำลังหล่อๆเลยเดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่อง เสียงท่อนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมรายละเอียด
สำหรับใครนะครับที่สนใจ CB300R ปี 2018 สีแดงแต่งหล่อๆคันนี้นะครับ สามารถมาดูรถจริงได้นะครับที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับอยู่ที่ถนนพระราม 3 ติดกับ BRT วัดดอกไม้นะครับ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูเองสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดขอคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับผมใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop เรามีรถสวยๆอัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับ รวมถึงเครดิตการซื้อขายนะครับ สามารถเข้าไปชมได้เลย เราซื้อขายจริงส่งจริงนะครับ ผู้ซื้อสบายใจได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ